พระปรมาภิวาทะ วันพิเศษพสกทั้ง ผไทไทย รำลึกน้อมภูวไนย ผ่านเผ้า เทิดทิตอิศเรศไอ ศุริยะ ยิ่งเทอญ คุณค่าฟ้าปกเกล้า เลิศล้น บารนี ไทยมีกีรติก้อง ด้วยพระ วิริยะกรุณมหะ กว่าพร้อง ปรมาภิวาทะ ยิ่งวิเศษ สุดเลย คือ แบบคนจน ต้อง ทึ่งอึ้ง คำสวรรค์ ทรงสรรคำอีกย้ำ ชัดเจน อาว์ล็อสอิสอาว์เกน ยิ่งซ้อง เสริมพระอริเยนทร์ เปรื่องปราชญ์ ปรีชญาณพฤทธิ์พ้อง พุทธแท้เธียรธรรม พระคำวิเศษนี้ อาริยะ ใช่ตรัสแต่วาทะ แค่ถ้อย ราชจริยวัตระ ประจักษ์สิทธิ์ พิสูจน์เทิน ทรงกิจไว้ไม่น้อยกว่าร้อยเกินพัน พระสรรพระสฤษให้ โลกระบือ คำใหญ่ยิ่งนั้นคือ ทิฏฐิฟ้า เคยมีชนี้หรือในโลก ที่ตรัสให้คนกล้า มักน้อย มาจน ปกครองคนด้วยแบบ ขาดทุน ปรมัตถ์นี้คือบุญ แน่แท้ ชำระกิเลสคุณ ใหญ่ยิ่ง โลกวัดมิได้แม้ ฉลาดด้วยปริญญา วาทะนี้กว่าพื้นปุถุชน ทั้งขาดทุน ทั้งจน สุขได้ สละชี้อัศจรรย์คน อาริยะ ประหลาดแน่ แต่จริงไซ เพราะแท้ พุทธธรรม